เอาไงเลยวะน้อง ฮะกูสิ
สนอะเราสนโอเคอะ
ไอ้เหี้ยมัน1,900กู1,800ไอ้เหี้ยแรง โลแรงไอ้สัตว์ไม่หลบวะ
โลแรงไอ้เหี้ย โลไม่ลงเอาไง
อ้าวก็จัดไปดิ
ก็จัดดี
มึงได้มาเมื่อกี้มาที่แสนจะง่ายได้อะ กูสิมึงเล่น OD เป็นปะ
ไม่เป็น
กูไม่รู้ timing คอนนะดิ
มัน adjust มัน adjust ให้กูไปเลี้ยงมันปะ
กูสิมึงกดตัวอื่นไปดิเอาบิวมาสเตอร์
ตัวอะไรอะ เบียร์บัตเตอร์โดนแบนนะ
ไม่โดน swap ในเกมได้ปะ
ได้
ไม่เก่งแบบตอนกดสุ่มเลยนะกดเล่นไม่รู้ timing คอนแล้วมันมีช่องหนึ่งที่เล่น OD บ่อยอ่ะเดี๋ยวกูก็โดนเปรียบเทียบแล้วก็แย่ดิ
Dire's courier has been killed.
เดี๋ยวเพิ่งตาย
ของกูอีกอะ
มึงไหวไหมเนี่ยเพื่อน กูแบกเองกันนะ
กูรับคอร์สไม่ได้เว้ย กูไม่มีหลอดอะ เข้าใจปะ มันลากคีบสองกองนะ
เออ
Radiant's courier has been killed.
เดี๋ยวเลือดสามเดี๋ยวฆ่ามันได้
มันลากคีบสองกองนะ
เออได้ยินแล้วไอ้เหี้ย มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
มันกำลังจะลากแล้วเนี่ย
ให้มันลากกูเลย
อาชี400ที่อะไรสัตว์เดี๋ยว
ไป ฆ่ามันได้ปะ
ไม่รู้อ่ะกูยิงมันไม่โดนอ่ะ หมดแล้วไอ้เหี้ยคีบอ่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวกูลากคีบให้ ไปรอตรงนู้นเลย ต้นไม้ไปตัดมันดิ อะไรไอ้เหี้ย
ไหวมันเสียกีบหมดเลยไหว
อ่อนจริงว่ะเต้ย
สบายเลยเพื่อน
โอ้มันเสียคลิปหมดเลยเหี้ยคุ้มสัตว์อะไรเงี้ย
ก็คลิปดันนะก็คิดดูเองแล้วกัน
เออไอ้เหี้ยโง่ชิบหายมาคิดว่ากู
ปล่อยเอ้ย
ควายจริงไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวฆ่ามัน ตลกมามากพอแล้ว มันเข้าคลิปไม่ได้แล้วเข้าคลิปมันตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน
ไม่มึงก็ช่วยกูฆ่าดิขนาดนั้นเฮียล่ะ
ถ้าไอ้บินลันอ่ะมันตายไหม
เวลาไม่ตายมึงไม่มีหุบไง
กูมี เนี่ย
เอาดอนเจอร์ดีกว่า
ละ
ไม่มึงหุบตอนวิ่งดิ
เฮ้ยมึงสอนหลายเรื่องยังไวะไอ้เหี้ย
มึงก็รอมันวิ่งก่อนแล้วมึงก็หุบดิดูดิมันเข้าป่าแล้ว
ได้
หุบ แล้วก็ นะ ง่ายยิ่งมาบอกกล้วยเข้าปากง่ายสัตว์
ที่ฉลาดว่ะ ง่ายสัตว์เย็ดแม่อีโก้เยอะพี่ดอนไปไหนวะเพื่อน
มันบอกว่ามันเข้าคีบไม่ได้เข้าคีบมันก็ตาย ช็อตที่มัน double kill เราแล้ว first blood เราอ่ะ
มันพลาดสัตว์เลยเหรอ
มันพลาด
เปาโทอิสาปาโอปาโอเปา
เดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้ เรา เฮ้ยดอนเจอร์ ร้อยดิเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจ
เหลือเฮียล่ะอ่ะมึงก็ดูดิ
ไงอะ
ดูดิ
solo queue เดี๋ยวเงี้ยน้อง
solo queue ดิมึงดูดิพลาดปะล่ะ
มันพลาดว่ะแม่งตอนที่มัน double kill เราคือแม่งพลาดจริงไอ้เต้ยแบบพลาดอะ
พอป้อมแตกอ่ะเอางี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยมึงโคตรพลาดเลยพูดจริง
คือคลิปมันแบบว่า เดี๋ยวหาเพื่อสอนอีก
เฮ้ยเอโรเกอร์มา
ไหน
เฮ้ยไอ้เต้ยมันพลาดแล้ว
เดี๋ยวกูฆ่ามันเดี๋ยวกูฆ่ามัน ไอ้ยันนี่กด skill 2ไปแล้ว
กูกดดันก่อนตายกูกดดันก่อนตาย
ดัดดิดัดดิ
กดไปแล้วไง
ดอกให้มันโจช่ำเหรอหรือไง ไปกลับไปตายรัง
แต่สอนไม่ได้กูเห็นทุกครั้งที่มึงออกเอิญใหญ่โง่ทุกทีอ่ะตัวที่มึงเล่นอ่ะ
ใคร
มึงไง
โง่ไอ้เหี้ยอะไรมึงเล่นบิวไม่เป็นเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยพลังกูไหมกูเล่นเป็น
อ่ะตัวสีม่วงทำอะไรได้
มันไม่มีตัวสีม่วงไอ้ควาย แม่ สวยมากเพื่อน
อ่ะธรรมดา
ใช่อะ ตายหาไปนานแล้วมึงอ่ะ
Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
ไปบนปะอยากฆ่าดอนเจอร์ปะ โอเคกดอยู่นี่วะ
เจ็ดวับเจ็ดวับ
เฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ
ไป โอ้ยเฮียรูบิกมันไม่ยกช่วยกูเลยเว้ยเฮียใจแม่ง ไม่ไหวจริง ปล่อยเพื่อน ไอ้ดัด มากูมา ไหวไหว ไม่ไหว
ไม่มิดวะ เจไม่จอยเลยวะ ไวเสกโคตรแบกโอ้โหกูเล่นขนาดนี้บอกไวเสกโคตรแบก โอดีซัพพอร์ตครับโอดีซับ
The enemy's bottom tower has fallen. Your bottom tower is under attack.
ปล่อยมันได้ปะ
พวกไม่คอนเนคกันเลย
โคตรสวย เฮ้ยโคตรสวย เฮียโคตรกากไอ้เต้ยกูบอกให้
กลิ่นมาแล้วดิ
จริง เฮียโคตรกากไอ้เฮีย
ทำไม
เข้าไฟโคตรกากอ่ะ มันกำลังใส่นัวไปที่เราอ่ะเอาไงแม่งเลยปะล่ะให้มันรู้ไปว่ามันหาพูดแบบนี้อย่า
อ่า เอาไง
เอาไงอ่ะรถไฟอ่ะกูเมื่อไหร่เฮีย
ห รือเราไปหาเอ็มมาเกมหน้าดีวะแบกแม่งให้แม่งฟาร์มแล้วแม่งก็มาปากดี
แบกให้แม่งฟาร์มแล้วมาด่า
ทำงี้ได้ไงวะเฮีย เฮียกูจะไม่ทิมจริงเหรอ ไม่ทิมจริงดิ เพื่อน ไม่ตรวจแล้วเพื่อน กูเป็นคนอ่ะ
แต่แรกตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ยเหวอชิบหาย
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks
ตอนเจอเขา ออกเหี้ยเขา นะ
has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
พูดแบบเล่นแบบโนเวย์นะตอนเนี้ย ตีแต่บ้าน
The enemy's bottom barracks has fallen.
เรื่องมันใส่กูไปหมดละ ทั้งกระบาดทั้งเหี้ยอะไร
The enemy's bottom has fallen.
โง่นี่แม่งโคตรโง่เลยสัส
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
มึงคิดว่ามึงแบกเหรอเกมเนี้ยไอ้เหี้ย ดูทีมนี้เนี่ย ติดแม่งกันหมดไอ้สัตว์อารมณ์ไม่ดี
เฮ้ย
กูแม่งเครียดว่ะ
二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上。
พวกแม่งควายอย่างวะเจอเพลงหนังจีนไปดิเหี้ย
ท้องสั่นไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้ท้องสั่น
ติดแม่งไปอีกเลย เนี่ยทีเอกูยิงแรงยิงแรงสัตว์ทีเอ
ท้องก็สั่นเลย
โคตรยิงโคตรแรงอ่ะ
มันเป็นคีบีหนีไปแล้ว
ชิ่งเชนฮานฉีเฉียงฉานชีเนอเชี่ยงเชอเหนอเจอชื่ออาซวยเอากงอาแบงเผาฟุงมานังชีลืออาซวยเอากงอาแบงเผา
เกมไม่ได้ยิ่งเล่นยิ่งประสาทแดกเหรอไอ้เต้ย
ตัวทำ damage เยอะดีกว่าทีมกู ยอมตายแม่งเลยปะ
มีแป้งกดหูเหรอวะ ไอ้เต้ยเปิดเพลงนอนไฟดิไอ้เต้ย ต้องเปิดเพลงนอนไฟนะเพื่อน
看齐，墙上写着
เออลั่นกองลบไปเพื่อน
秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回。2岁了，转个当。
มึงกากจังวะไอ้เหี้ย
เอาคนให้กูว้าก่อนเพื่อน
เดี๋ยวนะมึงไปไหนเนี่ยมึงตีป้อมบนแล้วมัน buyback มึงก็แค่ถอย
ท้องไอ้เหี้ยเจอแบบเมื่อกี้อะ
มึงแค่ตีป้อมบนเนี่ยดอนเจอร์ buyback มามึงถอยรอนตีกูสองรอบชนะแล้ว
จอไม่บายอะดิ ผูกไข่วะน่ะจอไปแล้วจอไปแล้ว
ถ้าสามตัวไม่ไหวลองเอาตัวที่สี่มาให้น้องเอกดูว่ามีสีม่วงดีไหมเต้ย
โอ้ย หนีเลยเพื่อนหนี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  มันมา back แล้วเราชนะแล้ว
เราวาร์ปเลยไอ้แบ็คเราวาร์ปตรงนี้เลยเราไหวแล้วเนี่ย
เราชนะแล้ว
mission เราเต็ม mission เราเต็ม
ไม่มี ulti สักอันนึง
โยนเกมไปเลย
เอาไอ้เหี้ยมึงแกชวนกูเล่นถึง45 นาทีทำไม มึงไม่บอกกูแต่แรกไอ้สัตว์
มันกว่าอย่างนี้มันกว่า
ulti ระเบิดป้อมแม่งเลยแล้วกันเฮ้ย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  เหี้ยวะน่ะ
ใจเข้ามา มันไม่มีแพงโกเลียนะเว้ยหน้าสตีน
กูจัดให้อยู่แล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูบุกตะปอมก่อน
เอาใจออกมาจากเกมนี้ครับ
เต้ยระวังตายแบบเบอร์ๆนะไอ้ตัด
เอาละ
ได้ลองตายแบบเวอร์ๆได้สัตว์
เออกูไม่ควายนะไอ้สัตว์ ยังแม่งไอ้เหี้ย แกว่าไปดิ กูต้องมาทำเหี้ยแบบนี้ด้วยวะ
ทำงานตกกระปรกอ่ะ
โอ้
โอ้ยพายุโอ้ย
แพ้กูแพ้
มันไม่ขัดมึงหน่อยเหรอวะไอ้เหี้ยทีมมันไหนสัตว์ขาด
ขาดเหี้ยอะไรสัตว์ มึงจะขาดอะไรกูหนีไอ้เหี้ย โลชานไอ้เหี้ยโลชาน ไป
ไอ้เต้ใจเย็นไอ้เต้ใจเย็น
เหี้ยแม่
ไอ้เต้เดี๋ยวความดันขึ้นไอ้เต้
เห็นพวกเหี้ยที่เล่นแล้วมันขึ้นนะดิ
ไอ้เต้เดี๋ยวความดันขึ้น
จริงจริงเดี๋ยวความมันขึ้น
ไอ้เต้เดี๋ยวความดันขึ้น
ถือว่ามึงขอกูแล้วกัน
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เก็บเป็ดเลยเหี้ย4-6 รอบแม่งเลยเพื่อน
ฮ่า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 
ตีหกรอบดิถ้าโถนไม่แตกกูเย็นแม่วันนี้กูไม่เล่นดอทแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ยลม มึงฟังกูนะเว้ยกู6อันติถ้าแพ้กูลบดอทเลยวันนี้กูไม่เล่นละ
เต้ยอย่าเสียงดังเดี๋ยวน้องเมียผมตื่น
กูไม่ดูด้วยกูลง stream เลย
แล้วพวกนี้ทำไงอ่ะ
พรุ่งนี้โหลดใหม่พรุ่งนี้โหลดใหม่
งั้นแพ้ดีกว่าไอ้เหี้ยมันเล่นปกติกับกู ไปเล่นบอลแล้วกูดีกว่าแพ้แม่งเลยไอ้เหี้ยมา
พรุ่งนี้โหลดใหม่ เหี้ยรอ ulti นะไอ้เหี้ย
แพ้แม่งเลยสัตว์มา
รอ ulti กู
เอ
6ทีเนี่ยไอ้เหี้ย
อ
ulti 6รอบ
แพ้แม่งเลยไอ้เหี้ย
แพ้ ถ้าแพ้เกมนี้กูก็ไม่เล่นละ หมดกันวันเนี้ย ขอเอาศักดิ์ศรีสตรีมเมอร์เป็นเดิมพันมึงไม่ต้องจะอยากใช้ ulti ของพวกมึงอ่ะมึงฟังกูเนี่ย อีเหี้ย มาที่จะใช้ มึงไปช่วยกูปะเนี่ยมึงเอาไง มึงเอาไง อ้าวของกูอีเหี้ย คืนมา เอออีเหี้ยแม่จะขโมยของกูอีก
มีความสตาฟ
ตำนานใหม่กำลังมา3 บวกหลบไปหมีกำลังมา
มาแล้วไอ้เหี้ย ดูดิ ปลุกแม่งทั้งวันอ่ะ เฮ้ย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  กูดิฟ ดิฟ กูดิฟ
ได้
ไอ้เหี้ยทีมกูอยู่ไหน
ไอ้เต้มันไล่อยู่ไอ้เต้มันไล่อยู่จริงๆ
เร็วไอ้สัตว์หนีกูหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเอ้ยทีม
ไล่อยู่ ไล่อยู่
แม่ตู่แม่งรอดอนเจอไม่ได้เอาแพงโกเลียแล้วกันไป เร็ว พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไล่อยู่
อ้าว อ้าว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  สวยเพื่อนสวยมากมึงแม่งที่สุดเลยเว้ยแก พาเดินเจอไอ้เหี้ยพาเดินเจอ สวยเฮ้ย ใครก็ได้แต่ทำเหี้ยอย่าง
ได้ลงกันลงกูแน่
ทำเหี้ยอะไรอย่าง เหี้ย
เฮ้ย
มีหกรอบ
แม่นมาก
เร็ว
มาก
ช่วยทำครัวอย่างที
เก่งจังวะ
หมีกูหมดแล้วสัส เอ้ยโดนต่อยอยู่ เออ ไอ้เหี้ยถ้าพวกมึงนั่งข้างๆกูนะไอ้สัตว์กูจะเบิร์ดกะโหลกพวกมึงเรียงตัวเลยพวกหน้าต้นตีน ไอ้เหี้ย
เหี้ยความดันขึ้นหมดไอ้สัตว์
จริงก็จริงก็จริง ไม่ไหวพวกแม่งไหวไอ้สัตว์คือแบบสุดยอดอ่ะมันคิดว่ามันแบกเกมอยู่เหรอวะหรือไงวะ
ได้ใจเย็นเว้ย
เหี้ยยัดแม่ป่วยนกอีแรงนี่เอาไปไกลตีนนะไอ้สัตว์อีโก้เกินอีโก้ไอ้ดิน ตากูจะบอด